สวัสดีค่ะ วันที่ 21 นี้เป็นวันพยาบาลแห่งชาติใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อยากฝากถึงคุณพยาบาลทุกท่านค่ะ ด้วยหัวใจอันเล็กๆของดิฉันนะคะ ตั้งแต่คุณอมราป้าเจือนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆพยาบาลทุกท่านค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขสดใสในวันพยาบาลแล้วก็ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็วันพยาบาลนะครับ ก็เราดูแลคนไข้มาตลอดชีวิตแล้วนะครับ อย่าลืมดูแลผมด้วยนะครับ
อยากจะฝากถึงพยาบาลทุกท่านนะฮะว่า ขอบคุณนะครับที่มีพยาบาลอยู่บนโลกใบนี้ ได้ช่วยเหลือผู้คน อยากให้รักษาตรงนี้เอาไว้เพื่อความสุขของคนไข้ โอเคฮะ
ก็ขอบคุณพี่ๆพยาบาลทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือทำงานกันมาตลอดเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะก็สำหรับสิ่งที่อยากบอกพี่พยาบาลนะคะก็ขอบคุณที่เสียสละตัวเองมาทำอาชีพนี้นะคะแล้วก็ ขอบคุณที่คอยดูแลพวกเราที่เป็น ผู้ป่วยทุกคนนะคะก็ขอให้พี่พยาบาลมีความสุขมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการทุกๆการทำงานนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้พยาบาลทุกๆคนนะคะ พร้อมดูแลทุกๆคนเลยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกพี่พยาบาลนะคะ แล้วก็ ให้ใจดีกับน้องๆด้วยนะคะ งานอาจจะหนักแต่ก็ มีทีมช่วยก็โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถึงพี่ๆพยาบาลหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอให้พยาบาลทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณพี่ๆพยาบาลที่ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีครับน้องก๊อฟจากแผนกบริการลูกค้านะครับอยากฝากบอกถึงพยาบาลทุกท่านว่า ดูแลคนอื่นมาเยอะแล้วเนี่ยอย่าลืมดูแลตัวเองและครอบครัวด้วยนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับสู้ๆ take care นะครับ
ค่ะ ก็พี่ๆดูแล ประชาชนทุกๆคนแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันบ้างนะคะ
จากรปภทุกท่านนะครับขออวยพรให้พยาบาลทุกท่านนะครับไปรักษาสุขภาพด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณพยาบาลที่ใส่ใจดูแลคนไข้นะคะ
ก็เนื่องในวันพยาบาลนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ตั้งใจทำงาน อย่าง เต็มที่แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เรื่อยๆ ก็ขอให้ขยันทำงานแบบนี้เรื่อยๆไปนะคะ
ฝนตกอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ฝากถึงพยาบาลท่านหนึ่งหน่อยนะฮะ เป็นพยาบาลสูงอายุฮะ รู้ว่าท่านอยู่ที่นี่นานแล้ว โปรดดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ความห่วงใยจากลูกคนนี้ค่ะ